<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ WHATEVER และนี่ก็คือวันอะไรเจมส์
วันหยุด
โอ้โหเป็นวันเกิดของใครสักคนนะครับที่ผมใส่เสื้อดำมาฉลองนะใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
ก็ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะเที่ยงนิดๆนะครับก็นอนไปตื่นหนึ่งรอบแล้วก็ตื่นอีกรอบนะเพราะว่ารอเจ้าเต้เจ้าขิมทำกับข้าวไว้กินนะครับดูทรงขี้เกียจเลยว่ะกู <laughs> ก็วันนี้ก็นั่นแหละตื่นเที่ยงแล้วก็เป็นวันหยุดที่แบบว่า ขี้เกียจอีกแล้วไป มาครับผมหลังจากไปกินข้าวมาแล้วล้างหน้าล้างตาวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดห้องที่เราไม่ได้ทำความสะอาดกันเนิ่นนานนานทีใช่ป่ะเพื่อนทิ้งไว้ตั้งแบบว่า 3-4 วันเป็นอาทิตย์แล้วแบบเละห้องเละมากเลยให้ดูห้อง ไปไงแล้วมีเสียงไซเรน ก็คือมันเละเกินเยียวยาแล้วเดี๋ยวต้องทำความสะอาดห้องนะครับเดี๋ยวเจอกันวันนี้ และนี่ก็คือผลของความพยายามของเราใช่ไหมเพื่อน
ใช่ลูก
ฮัลโหลอีกมึงนอนท่าเดิมตลอดเลยนี่เดี๋ยวดูโอ้โหสะอาดสะอาดแบบ แล้วมันก็น่าอยู่ขึ้นเยอะครับแล้วก็พรุ่งนี้ต้องไปทำงานก็ไม่ได้อยู่แค่วันนี้แหละเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ ครับผมว้ามาอีกทีก็ถึงกลางคืนเลย ก็วันนี้เป็น วันหยุดวันสุดท้ายแล้วเราต้องกลับไปทำงานแล้วรู้สึกโคตร โคตรจะโคตรโคตรโคตรขี้เกียจเลย วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากทำความสะอาดห้องนะทำความสะอาดห้องที่ไม่ได้ทำมานานนะสรุปวันนี้ก็ใส่เสื้อดำครับครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย see you tomorrow แปะ